เพื่อป้องกันไวรัสโควิด-19 ขอความร่วมมือคุณลูกค้าทุกท่านในการตรวจวัดอุณหภูมิ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่มาใช้บริการภายในสาขา
วัดอุณหภูมิอีกแล้วโอ้ลืมใส่หน้ากากเดี๋ยวกัน
และเรายังมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้บริการคุณลูกค้า ทั้งนี้เพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยและ
369 ปกติค่ะติดสติ๊กเกอร์นิดนึงค่ะ
369 วันนี้
สุขภาพอนามัยของส่วนรวม
ครับแต่หมดอ่ะ
369ค่ะ
Big C ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความร่วมมือจากคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
ติดแต่เจ้ามันเนาะ
Big C เชียงรายขอบคุณค่ะ Big C เชียงรายสวัสดีค่ะ Big C ใส่ใจสุขภาพคุณลูกค้า
โทษที
เพื่อป้องกันไวรัส
ใส่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง วันนี้คนน้อยมาก เงียบ เงียบนิดหน่อย ถึงขั้นเงียบมาก วันศุกร์คนยังเยอะกว่ามั้งหรือว่ามันยังไม่ค่ำเนี่ยวันนี้วันเสาร์แล้วเนี่ย ก็มีคนอยู่นะ อ๋อ ดีจังวันนี้มีเข้าแถวซื้อกันนะครับ ดีดีดี10 บาท10 บาทต่อแถวกันยาว แต่คนไม่เยอะคนไม่เยอะ อันนี้มีขายด้วยมีจำหน่ายด้วยแต่ว่าเราไม่รู้ข่าวนะครับ โอชิปิดแล้ว ร้านมือถือหลายที่ปิดหมดเลย เมื่อวานยังโชว์อยู่เลยวันนี้ไม่ขายแล้วครับ ศูนย์ทรูงดบริการชั่วคราวนะฮะ ไป แวะดูธนาคารนิดนึง ฮะบางร้านยังไม่ปิดนะครับ ส่วนเคาน์เตอร์ ดีแท็กก็ ไว้ชำระนะฮะไว้ชำระได้อยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ถูก นะฮะ Big C เขาปิดพื้นที่เป็นการชั่วคราวนะฮะ อะไรบาบาบา นะ อะไรอย่างนี้แหละ ครับ ไป ปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย ใช่ วันนี้เขานัดกันนะฮะวันนี้เขานัดกันหยุดทำงานครับสำหรับธนาคาร เขาหยุดทำงานเสาร์อาทิตย์เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนเกิดขึ้น นะครับ เหมือนเดิมปิดด้วย แล้วก็ตรงนี้ยังให้ข้อยกเว้นได้อยู่เพื่อบริการ service นะฮะ ใช่ชำระเงิน ธนาคารปิดหมด จะมีการลงทะเบียน เกี่ยวกับ อะไรล่ะ โอ้ถึงวันที่29นะฮะ เดี๋ยวไว้ใช้บริการอีกทีวันที่29ใช่ไหม Big C เชียงราย เวลาทำการใหม่ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเช้าโมง ถึง1ถึง4ถึง5โมงเย็นดิ ถึง5โมงเย็น โอเค ให้ใช้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์กันแทนนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะคลึกครื้นกันหน่อย จึง ปิดธนาคาร หลบซะเลยนะฮะ คนน้อยมากนะครับเมื่อวานยังเยอะกว่านี้นะ แต่ผมว่า ออกไม่ได้ใช่ไหมเข้าออกไม่ได้ต้องออกทางเดิม ผมว่าเดี๋ยวไปเที่ยว Big C เอ้ยเที่ยวเซนทรัลดูหน่อยดีกว่านะครับ คนจะน้อยหน่อยนะฮะ มีบ้างนะฮะมีบ้าง
ไวรัสโควิด-19 ขอความร่วมมือคุณลูกค้าทุกท่านในการตรวจวัดอุณหภูมิ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ท่านใช้บริการภายในสาขา และเรายังมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ทุกคน
ไปเซ็นทรัลกันหน่อย รู้สึกจะเงียบเหมือนกันนะอ้าวร้านนี้ปิดซะละเมื่อวานยังเปิดอยู่เลย ป่ะเดี๋ยวข้ามถนนตรงนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวข้ามฟากไปทางนู้นนะครับก็เซ็นทรัลเลยตรงข้ามกับ Big C นี่แหละ รถวันนี้ ก็ดูกันเองแล้วกัน ไม่เยอะเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์ ชิวๆ พรุ่งนี้ก็คงจะเงียบเพิ่มขึ้นอีกเยอะเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกรถพนักงานกันบ้างนะครับแล้วก็ รถลูกค้านะฮะมาจอดตรงนี้ ข้างหน้าเรายังดูว่ารถมันยังแน่นอยู่นะ รถแน่นอยู่เป็นปกติ ทุกทีจะแน่นกว่านี้นะครับ ก็ยังมีช่องว่างอยู่ เงาเงากันไป ตามที่ประกาศนะครับ สำหรับเซ็นทรัลนะฮะหลายๆสาขา แล้วก็เฉพาะของเชียงรายก็จะเริ่มวันนี้นี่แหละ วันที่ 28 นี่แหละ เท่ากับว่า โดยสรุปเนื้อหาก็คือ จะลดนะฮะ นี่ไงนี่ไง ขอปิดให้บริการ อ๋อ นี่ของเมเจอร์นะฮะ หลายๆ แล้วก็หลายๆบูธนะ จะปิดบริการนะครับ อันนี้มีตรวจอาวุธเหรอ เหมือนตรวจอาวุธเลย อ๋อวัดตรวจอุณหภูมิมั้ง เช็ด มีแอลกอฮอล์ เดี๋ยวนี้หนึ่งมีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะฮะ ก็คือจะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่จะบริการตลอดนะฮะ แล้วก็บางซุ้มข้างล่าง นะฮะ ก็ยังบริการกันบ้างอยู่นะครับ ส่วนชั้นบนนี่แหละที่ตามประกาศนะครับ ตามประกาศแล้วก็ขอความร่วมมือกันมาด้วยนะฮะ ก็จะเงียบเหงากันไป และธนาคารก็นัดกันปิดอีกต่างหากนะครับ โอ้โห นี่ไง ขออภัยงดใช้บริการชั่วคราว เงียบมืด ด้านหลังเป็นไงบ้าง ด้านหลัง จริงๆแบ็คแคนยอนเหรอ ก็ take away ได้ใช่ไหม แล้วก็แมคโดนัลล์ล่ะ ปกติเขาจะ take away ออกนะฮะ ธนาคารอยู่ชั้น 3 เดี๋ยวเราแวะไปดูกัน ก็เหมือนจะขายอยู่นะ แต่ว่า มี มุมตรวจด้วยฮะ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ อันนี้เคาน์เตอร์ยังทำงานอยู่นะฮะ เคาน์เตอร์ หัวเว่ยมือถือ ก็ขายได้อยู่ใช่ไหมนิดหน่อยบางเจ้าก็ ให้ความร่วมมือปิดกันเพียบนะฮะ ส่วนบูธเล็กๆพวกนี้ก็ โดนกันตามๆกัน นั่นแหละ เงียบๆเหงาๆนี่แหละ ส่วนชั้นบนนี้ ไม่ลิฟต์ไม่ให้ทำงานแล้วล่ะ ต้องเดินขึ้นเองใช่ไหมแต่ดูท่าทางอย่างนี้ก็คือ ข้างบนคงเงียบใช่ไหมเนี่ย อ่ะไป เราแอบขึ้นไปหน่อยดีไหม เดินขึ้นไปเองนะครับแล้วก็ จุดนี้ก็ยังไม่ห้ามเนาะก็แอบมาพักผ่อนกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ เรียกว่า ร้านอาหารร้านอะไรเราปิดนะส่วนธนาคารนี่นัดกันปิดหมดแล้วคงใช้บริการวันจันทร์นะฮะ ทุกสาขาเลยมั้งเนี่ยใช่ใช่ใช่ปิดหมดเลย นะครับ Big C ก็เหมือนกัน โอเคส่วนข้างบนนี่ดับเรียบร้อยหมดแล้วนะเพราะงดเครื่องเล่นงดอะไรหมดเลย นะครับ ไปเห็นไหม เราจะเขียนเลย นี่เรียบร้อย งดไม่ต้องขึ้นแล้วไม่ต้องลงกันแล้ว ชั้นบนนี่ก็ยังจุดชำระ 3BB ยังทำงานอยู่นะครับ ปกติจะมีค่าไฟฟ้าเนาะ ตรงมุมนั้นจะมีค่าไฟมีบริการไฟฟ้าชำระค่าบริการต่างๆแต่ วันนี้ไม่ทำงานแล้วนะครับ สรุปชั้นบนเหงาอยู่แต่ 3BB นะฮะ ออมสินก็เงียบ จริงๆวันนี้เขาต้องทำงานกันไม่ใช่เหรอ นี่ไง ตั้งแต่วันที่28สามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ทางแอปพลิเคชันนะฮะโอ้โห ในทางแอปอย่างเดียวครับตอนนี้ฮะ โอเค ปิดหมด ชั้นบนเป็นไง ปิดสิครับข้างบนเหงาสิครับ เดินลงยังต้องเดินเองเลยเนี่ย สตาร์บัค ก็เดี๋ยวเขาแวะดูชั้น3อีกทีดิ เหมือนจะ MK หรือ อะไรอ่ะหลายๆร้าน ชาบูหรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเปิดอยู่บ้างมั้ง สำรวจให้ ฮะอันนี้ก็เช็คสต็อกธรรมดาเฉยๆนะ ฮะส่วนเครื่องดื่มก็พอมีขายแต่จะไม่มีคนซื้อนะสินะฮะ นี่ฮะ ยาโยอิเห็นไหมก็ยังบริการกันอยู่บ้างนะครับ ใช่ไหมบริการกันอยู่บ้างนะครับ เรียกว่า ได้นะครอบครัวเล็กๆ MK นะฮะ ซึ่ง โต๊ะเว้นโต๊ะกันละงานนี้นะแนวนี้กัน หรือว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็เหงากันไปนะ เหงากันทุกร้านเลย นี่ฮะมีบ้างมีเป็นบางร้าน เงียบๆกันไปครับเงียบๆกันไป ไดโดมอน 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 take away ฮะ นี่ฮะ จืบนะฮะ ครับร้านอื่น take away ไม่ได้ก็นั่งกินกันได้อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ยัง มีขายอยู่บ้าง เล็กๆน้อยๆกันไป ร้านไหน take away ได้ก็ take away ไป เงียบฮะเงียบครับ โรบินสันก็ แสงมืดๆก็ไม่น่าจะขายแล้วล่ะ ปิดบริการกันไป ก็ จะมีแต่นั่งนวดกันตรงนี้มั้งเนี่ยฮะ ก็มีของลดราคาใช่ไหมเนี่ย มีแต่ของลดราคานะครับมีแต่ของลดราคานิดหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ยของใครขาดเนี่ยขึ้นมาซื้อชั้นบนนะฮะ เป็นแบบผ้านะ มีแอลกอฮอล์มีอะไรบ้างนี่อะไรฮะ
อันนี้เป็นสเปรย์เจล
อ๋อ สเปรย์เจลล้างมือเป็นแอลกอฮอล์เนาะส่วนผสมของแอลกอฮอล์
สเปรย์ฆ่าเชื้อค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ ใครหาซื้อไม่ได้ ก็แวะเข้ามานิดหน่อย อย่าอยู่นานคนไม่ค่อยมีผีจะหลอก นะ ไปกลับกันเถอะ ออกไปทางจุดสตาร์บัคนี่แหละโอ้ยเป็นช่วงเงียบเหงาฮะช่วงเงียบเหงา แหมน่าทำมิวสิกวิดีโอจังเลยแถวเนี้ย ไปดีกว่า ชาบูชินี่ไป ออกดีกว่าแป๊บหนึ่ง โอ้โหมีบริการนะเตรียม take away กันเลยนะฮะ สั่งได้ take away กันใช่จะเป็นนโยบายประมาณนี้ ครับใครอุณหภูมิเกินโดนจับเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไป โอเคเลย บริการสั่งอาหารกลับบ้านฮะ เห็นไหม บริการสั่งอาหาร take ได้ค่ะเห็นไหม take away กันเลยอันนี้ชาบูชิสั่งกลับฮะ บรรยากาศเป็นไงล่ะ สวินเซ่น ลดแล้วลดอีก ลด50 บาทก็ไม่มีใคร บริการ Delivery มีพนักงานอยู่แต่ลูกค้าไม่มีทำไงอ่ะ KFC เปิดบริการตามปกตินะครับ ก็ กิน ในร้าน นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละสั่งฮะโดนสั่ง ด้วยแกร็บครับผม งดบริเวณงดโต๊ะบ้างนะครับ กระชับให้นั่งแบบโต๊ะเว้นโต๊ะกันไป โอเคเลย แหมร้านตรงนี้สวยจัง ไปกันเถอะ แมคโดนัลล์ นี่ไง ก็สั่งกันได้สั่งกันได้แต่ไม่มีคนนั่งกินเลย ครับเทคเอาท์อย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นไหมจัดห่างๆกันเลยนะเนี่ยขอดูบรรยากาศร้านนิดนึงโอเคขอบคุณมากครับ ตามสูตรนะ รายได้แก๊ปก็น่าจะโอเคนะในช่วงนี้นะครับ เห็นว่าหลายคนก็ร่ำรวยกันเลยฮะช่วงนี้ <laughs> น่าจะลดเจ้าหน้าที่กันด้วยนะพนักงาน ผู้บริหารอะไรเงี้ยนะ ลูกค้าด้วยนั่นแหละ เยอะเต็มไปหมดเหมือนกันนะครับ ข้างบนก็ ไม่ค่อยมีคนนั่นแหละ ไป อยากกินขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ชีวิตคือการเดินทางไม่มีจุด
ครับครับครับ ขนาดโรงแรมมันทำไมเงียบอย่างเงี้ย <laughs> ทุกทีรถจะจอดข้างในเพียบเลยนะ ไม่มีการท่องเที่ยวครับไม่มีการพักผ่อน ไม่มีการเดิน ข้ามจังหวัดไม่มีการขนส่งกันบ้างเหงาฮะ